อ้าวบานี้สิพาพี่น้องมาเว้ากันเรื่องครับเมียน้อยเมียหลวงและบาดยา เรื่องความอาฆาตมาดไล่กันเนี่ยเพิ่นว่าผู้ใดฆ่ากันเนี่ยครับบาปเว้นเป็นไห้เพิ่นว่าอยู่ในครับปูสอนหลานปูจักตานเมื่อหนาต่อไปแล้วบาดนี้โทษปาหน้าเด้อฆ่าสัตว์บาปให้เพิ่นว่ามันยักย้ายกับฆ่ากินกันคือหญิงหมันฆ่าลูกในท้องพี่น้องเอ้ยบาดนี้เป็นบาปให้เว้นขอบพ่ายรุ่นปูจักปูนสอนหลานจำไว้ว่าซั่นนะปูหากได้ในธรรมบทเพิ่นว่าปูบ่ปลดสืบดูข้องพ่อความย่นย่อในเรื่องนิทานเพิ่นเขียนไว้ฝูงลูกหลานจือจำเอาไว้พระยอดไทยยังโผดโลกายังกรุณาโผดสัตว์หลายหมู่เสด็จอยู่วัดเสตวันพระจอมท่านอาศัยเมืองแก้วลือโลกแล้วซื่อสาวัตถีในท่านี้นั่นเพิ่นว่ามีกระดุมพีชเพิ่นว่าคนปานิดเจ้าหังเจ้ามีกระดุมพี่ผัวเมียบ่ให้สองเท่าใดมีลูกชายเดี่ยวซ้ายเสลียวใจบุญเลี้ยงแม่พี่น้องเอ๋ย พอแก่แล้วบาดนี้รสชาติมรณา แม่กับปรึกษาลูกชายกี้ใจแม่อยากให้มีลูกมีเมียเว้าซ้ำเสียลูกชายคันบ่พร้อมแม่หากน้อมหลายเราหลายที่ได้บาดลูกชายดีขอเพียรเลี้ยงแม่แล้วจนเฒ่าแก่ถึงเฒ่าวันตายอธิบายแม่บอกให้โฮ่เจ้าโอสูเลี้ยงแม่ผู้เดียวเนี่ยสีเสลียวทนความลำบากเด้ทนทุกข์ยากการหน้าการหลังเมียเขายังซอยการทางบ้านได้ลูกเอ้ยว่าซั่นบาดเจ้าข้านเมียได้ซอยแห้งใดลูกใจแข็งทนแม่บ่ได้พี่น้องเอ้ยแม่หาให้ได้บัดเนี่ยลูกก็บ่ยินดีสาวบุญมีลูกไทยบ้านไต้ลูกได้ว่าข่อยอยากได้คนนั้นแม่นตาแม่ก็ไปจาขอตามใจลูกได้บัดเอามาผูกเป็นไผ่สืบเฮือน อยู่หลายเดือนขวบปีไปหน้าได้บัดเนี่ย ยิ่งบาปกาเล่าเกิดเป็นหมันได้บาดยิ่งอาท่านหาลูกบ่ได้ แม่บนใบเวียนเบาลูกไส้ได้บาดนี่ตระกูลใดบ่มีลูกหน่อยเพิ่นว่าญาก็ได้บาดไพ่ซอยมันซอยมันสูญได้เพิ่นว่าเสียตระกูลสืบฟุ้งเมื่อหนา เจ้าลูกหลาหาไม่เป็นเมียซะเป็นหยังละเหอละมันเสียหญิงมันยาเลี้ยงว่าซั่นแม่ปากเกี้ยงเวียนเบาบ่เศร้าพี่น้องเอ้ยฝ่ายลูกไส้คึดหลังคึดหน้าน้อยบ่ซาคว่ำก็เลยแล่นถึงหูลูกสะใภ้ได้บาดเนี่ยสาวบุญสู้หญิงหมันสะใภ้ได้ยินมันคึดได้ถือคอมถือทางเด้ย่านผัวว่างถิ่มโตเป็นห้างมันก็จึงอ้างว่าต่อผัวตน หากเฮาจนบ่มีลูกน้อยบาดไพ่สอยเฮาเท่าเหมาะมนหมองหาผู้ปองเลี้ยงดูบ่ได้คอยอยากได้เมียน้อยสืบเพื่อนจักบิดเบือนหามาให้เจ้าสิว่าจังไดเฒ่าเอ้ย ข้อยอยากเว้าความนี้ตั้งแต่หึง คิดเลิงๆ ข้อยย้านเจ้าบ่ชอบ เพิ่นว่า ผัวก็จึงตอบจามเจ้าสั่งจอง ผู้หญิงจองหองเพิ่นนี่ก็เข้าไปเที่ยวบ้านเด้บาดนี้ ไปกล่าวต้านโอมลูกไทเดียว มาให้ผัวอยู่เป็นแม่น้อย บาดนี้เว้าอินอ้อยโตข้อยบ่หึงบ่หึง คิดคำนึงอยากมีลูกน้อย กรรมของข้อยบังเกิดเป็นหมัน บุญนำทันเจ้ามีลูกน้อย เฮือนของข้อยนี่ขอมอบให้เป็นสิทธิ์ บ่ให้ผิดตามคำข้อยเว้าเด้ เอาบ่ ลูกของเจ้าเป็นต้นสืบเฮือน ข้อยขอเฟืองฝากโตพ่อมวย เขาก็เลยเห็นด้วยยอมโดยดังหมาย คนทั้งหลายซื่นส้มย่อยอง พวกพี่น้องส้มว่าดีจริง ว่าซั่น เป็นผู้หญิงหาเมียแม่น้อยเนี่ย เว้าอินอ้อยให้ลูก เรียกว่าสู่ขวัญ สมใจหวังมอบผัวดังเว้าแล้วบาดนี้ก็ได้ นางเมียเขาเลยบาดนี้คิดเหลียวภายรุ่นเด้บาดนี้ เขามีบุญเกิดมีลูกน้อยนั่นเด้ เพราะว่า กูดังข่อยเขาแน่บ่สง บ่คนเหลิงตุกตองคนแก่แล้วบาดนี้ ใจปิ่นแปรบังเกิดอิจฉาขึ้นมาแล้วบาดนี้ เปล่งวาจาดังคนใจกว้างเด้บาดนี้ ไปมาท้วงทักเหียกกินของ ดูทำนองฮักยำชี้คอย นางเมียน้อยความฮู้บ่ทันเด้บาดนี้ คิดสำคัญฮักปานแม่เลี้ยง สาวปากเกี้ยงซี้บอกสัญญา ในคัพภาฤดูเจ้าขาด อย่าประมาทบอกข้าไวๆ ว่า ข้าเต็มใจอยากเพียรลูกน้อย ว่าซั่นแม่หลวงว่า สาวส่ำน้อยส้มซื่นย่อมือ เหตุจนถือเชื่อใจเหลือล้น อยู่มาพ้นได้ขวบ 3 เดือนพี่น้องเอ้ย ขาดฤดูถือละว่า พานางเว้าและบาดนี้ นางเมียเข้าทำหน้าซื่นส้ม ขอได้ครับ เผ็ดขมในของเผ็ดขมฝาดเข้มขอเว้นได้ละ การเล่นเต้นนางหลายอย่าทำว่าซั่น ให้เจ้านำฮักษาลูกน้อย เว้ากับข่อยอยากอยู่การกินเนี่ย อย่าทาวินข้าตกแต่งให้ นางคนใบ้ตามแท้สู่อันครับ อัศจรรย์ใจยิ่งแสนแง่เนาะ มันฮู้แน่มีท้องอีหลี ทำพิธีวางยาหลูลูกละบาดยา เมียหลวงเฮ็ดจั่งซั่นเลยครับ ทวนขอบสองทีบาดนี้ นางใจดีเนี่ยครับ ถืกกลเขาหลอก ฝูงเพื่อนหยอกเล่นฝุ่นนำกันเด้บาดเนี่ย เขามาเห็นถามการมีลูกเด้บาดเนี่ย นางบอกให้หลูแท้สองหน เป็นจนใจกำเวรของข้า เขาบ้าซ่าถามเหตุเมียหลวงเด้บาดเนี่ย ซุมนั่นก็ได้ มันเป็นจั่งใดว่าซั่น นางก็บ่อำเล่าไปตามเรื่อง ฝูงเพื่อนเบื้องซี้บอกทางผิด หญิงฮ่วมผัวคิดดูอย่าใบ้ว่าซั่น เฮาบอกให้เมื่อหน้าจงจำเด้อ อย่าเล่าบอกมันมีลูกเนี่ย ลูกของเจ้ามันบ่สงเด้ นางคนหลงคิดดูให้แจ้ง คิดแม่นแม่งจำไว้ใส่ใจ อยู่นานไปส่งคับพาอีกแล้วพี่น้องบัดเนี่ย นางเว้นหลีกเมียเขาครับ บ่กากเลยนะ อยู่ในปลายท้องโตเอกเอ็นแล้วบัดนี้ นมไข่เต้นกระจ่างหัวดำนะ คาดเป็นกรรมเมียหลวงเขาฮู้ ซะในบาดเนี่ย ปิดบ่อยู่ได้ละครับ ปิดบ่ได้ คนอยู่เฮือนเดียวเนาะ นางใจเขียววางยาหลูลูก ยาไปถืกหัวลูกน้อยในพาครับ เวทนาลูกคันตายในท้องละพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย นางฮ้องไห้เจ็บปวดเหลืออก เลือดไหลตกพิษยาพุ่งขึ้น ฮ้อนสะอื้นดิ้นดันไปมา เหตุคับพา 7 เดือนเกือบถ้วนแล้ว นางจนม้วยตายแท้บ่สง นางจงใจผูกเวรเมียเขาเด้บาดเนี่ย ผู้เมียน้อยผูกเวรเมียหลวงไว้ นางจึงเว้าตามเหตุจริงใจ อีจังไห้ตั๋วกูฆ่าลูก ว่าซั่นเมียน้อยว่า ยามึงถืกลูกน้อยในอก ลูกกูตกตายไปสองเทื่อ ซ้ำห่านี่ฆ่าลูกทั้งกู กูจักตายเหตุมึงทำฮ้าย กูจักย้ายขอผูกเวรกรรม ขอทำเข็ญ ลูกมึงกูสิฆ่า ซ้ำบาดหน้าขอฆ่าโตมึง ว่าซั่น เหตุใจจริงครับ จองเวรเป็นบาปแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ลาวก็เลยลดจากคาบไปเกิดเป็นแมวแล้ว บาดนี้เมียน้อย อยู่ในแถวหมู่เฮือนพี่น้องแล้ว ฮู้เหตุนั้นผัวเกิดโทโสพี่น้อง อีพาโลมึงฆ่าลูกน้อย ว่าซั่นผัวว่า ว่าให้เมียหลวง อีคนถ่อยดับพืชดับพันธุ์ กรรมมาทันมึงตายห่านี่ ว่าซั่นผัวว่า ว่าเท่านั้นน่ะ ศอกแน่เข้านำทั้งหมัดทั้งศอกแล้วว่าซัดทั้งแฮงถีบลงทั้งเคียดแล้วบาดเนี่ย ซื้อเอียดเอียดเนี่ย ตายเมี้ยนขาดใจพี่น้องเอ้ย เมียหลวงก็ตายบาดเนี่ย คันเมียหลวงตายไปก็เลยเข้าไปถือเอากำเนิดเกิดในไข่แม่ไก่เฮือนเดียวพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย เที่ยวสงสารนี่ครับ รอบเลิงเวียนต้อง แตกจากห้องเปลือกไข่ตามกาล บ่มีนานครับ เติบโตขึ้นใหญ่ พอมันไข่มุมท้องออกมาเท่านั้นละพี่น้อง แมวเวลาโตเป็นเมียน้อยละบาดเนี่ย คานก้มก้อยคาบไข่ขบกิน สมถวิลจองเวรกันไว้ มันฮ้องไห้เสียลูกหัวสาวแล้วบาดเนี่ย นั่นล่ะ ยามเจ้าของเป็นคนไปฆ่าลูกเขา ไปฆ่าลูกแม่น้อย บาดนี้แม่น้อยกลายเป็นแมวมาคาบลูกเจ้าของนี่ พอถึงคราวที่สองไก่ไข่เด้บาดนี้ แมวตัวใหญ่กินแท้ดังหลังครับ อนิจจังเวรนำบ่มั่วพี่น้องเอ้ย มาเกื้อกลัวตามได้ครับ ดังหวังคติยังที่สามมันไข่บาดเนี่ย แมวลอบไล่เต้นคาบกัดคอเฮ็ดจนจอไก่ติ่งบ่ได้เด้ ไก่ฮ้องไห้ขอผูกเวรกรรมเด้ มึงทำเข็ญลูกกูนี่กินไข่ว่าซั่น ยังบ่ใหญ่สองเทื่อภายหลังคติยังกินกูทั้งลูก ขอผูกมั่นเวรนี้อย่าหายว่าซั่นว่า คันกูตายเกิดเมือภายหน้า ขอให้ฆ่ากินลูกทั้งมึงเด้อว่าซั่น เมียหลวงว่าว่า แม่ไก่เวรเบิดคำใจขาดพี่น้องเอ้ย บาดนี้กลับจากชาติไปเกิดเป็นเสือ นอนเอื้อเลือป่าไพรดงกว้างเด้บาดเนี่ย แมวอยู่บ้านเนี่ยครับ กินไก่ได้สมใจ อยู่นานไปพอเฒ่าเบิดซั่ว ลดซั่วแล้วไปเกิดเป็นกวางบาดเนี่ย หมายความว่าเดี๋ยวนี้นะครับ เมียผู้ใหญ่ไปเกิดเป็นเสือ เมียน้อยก็ไปเกิดเป็นกวาง อยู่ในดงหลวง ฮ่วมเสือเมียเค้าคือเก่าน่ะ เหตุสองเจ้าเวรเกี่ยวบ่หายครับ กวางสืบสายเติบโตมีลูกแล้วบาดนี้ เวรเขาผูกโคตรลูกบ่นานครับ เสือใจพาลผู้เป็นแม่เค้าเด้บาดเนี่ย เฮ็ดเค้าเมาเต้นคาบลูกกวาง กวางมีขี้แล่นหนีฮ้องไห้ กวางบนใบเสียลูกหัวสาว คันถึงคราวกวางมาครับ มีท้องนี่ เวรแล่นต้องลูกออกทีหลัง เสือจอบบังคาบกินจนได้พี่น้องเอ้ย กวางจ่มใบ้เสียลูกสองหน กวางเหลือทนคิดถึงลูกน้อย น้ำตาย้อยสองข้างง่วมเหงาแล้วคิดบ่เซาครับ ฮ่ำไห้เมือหน้า น้อยบ่ซ้านานซ้ำที่สาม กวางแม่งามถ้วนเดือนออกลูก เสือเนี่ยครับตัวผูกเวรนั่นแล่นมาคือเก่า เห็นแม่คากำลังมมท้องครับ เสือจอบจ้องเต้นคาบกัดคอ เฮ็ดจนจ่อกวางติงบ่ได้ กวางฮ้องไห้ขอผูกกรรมเวร กวางฮ้องไห้ขอผูกเวรกรรม มึงมาทำกินลูกสองเทื่อ ซ้ำเทื่อนี้กินลูกทั้งกูว่าซั่น คันกูตายเกิดเมือภายหน้านี่ ขอให้ฆ่ากินลูกทั้งมึงว่าซั่น กรรมมาถึงสิ้นคำใจขาดพี่น้องเอ้ย ตายจากชาติเลยไปเกิดเป็นผีซั่นดอก ยักขินีคือเมียแม่น้อยเด้บาดเนี่ย ไปเกิดเป็นยักษ์แล้ว อยู่ป่ากว้างในเขตพงไพร เสือจังไห้กินกวางทั้งลูกครับ เหตุผูกเวรไว้ต่อกัน เป็นสำคัญสืบเมือภายหน้า เสือใจกล้าลดซั่วภายรุ่นครับ ยังเป็นบุญถือเอากำเนิด มันได้เกิดในท้องแห่งคนปฏิสนธิอยู่ตระกูลบ่ต่ำครับ ในเขตลำเมืองสาวัตถีหั้นแล้วบาดเนี่ย เกิดเป็นลูกผู้ดี สอนสาวขึ้นใหญ่ มันจึงได้ผัวสร้างเป็นเฮือนเด้บาดนี่ กรรมมาเตือนปลูกเฮือนนอกบ้านคือเก่านั่นละ บ่น่าย้านเฮือนเพื่อนหลายหลัง กำมันยังกับเมียแม่น้อยครับ นางหลาสอยมีลูก 10 เดือนบาดนี้ กำไปเตือนยักขินีมันฮู้บาดที่นี่นะ พอมุมท้องนางยักษ์มาถึงเด้ ทำเป็นเซิงครับ ดังมันเป็นเสี่ยวนั่นนะครับ มันขอเหนียวอุ้มจูบกุมาร ปานเนี่ยครับ ปากเสียงหวานดังคนเนี่ยครับ เฮาแท้ มันปินแปยกสีกฉีกกินครับ ยักษ์ทมิฬฉีกกินเด็กน้อย มันเนี่ยครับ กอก้อยกินแล้วแล่นหนีพี่น้องไอ้บาดเนี่ย เห็นเสียทีผัวเมียก็ฮ้องไห้แล้ว ปากบ่ได้เสียลูกนี่ครับ ไส้กกเนาะ ตกตะลึงดังคนเป็นบ้าแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็ธรรมดาแหละเสียลูกเนาะ ซ้ำบาดหน้าออกลูกที่สอง ยักษ์ผีปองญาติกินจนได้ครับ สองเทื่อ แม่ฮ้องไห้เสียลูกสองคน กำไปดลดังคนไปบอกครับ พอลูกออกนางยักษ์มาถึง เป็นเรื่องๆ ดังเดียวเลยครับ สองเทื่อ นางหลาเบื่อมารลูกที่สามได้บาดเนี่ย ครรภ์ 10 เดือนชวนผัวเข้าบ้านแล้วบาดนี้ ไปออกลูกเฮือนแม่ในเมือง นางบุญเฮืองสั่งคนเฮือนไกล อยู่บ่ได้ย้านยักษ์มาเห็นว่าซั่น เคยเป็นเข็ญยักษ์กินลูกน้อย กรรมของข่อยลาแม่ทั้งหลาย จักผันผายเฮือนหลังออกลูก ใจยังผูกเฮือนเหย้าอยู่ไกล ขอลาไปสมควรจักต่าวดอกว่าซั่น กล่าวเท่านั้นสองเจ้าเข้าเมือง ตามคำเครื่องแห่งตนจาไว้ ออกลูกได้พอขวบ 2 เดือนพี่น้องบาด เห็นสมควรตวนผัวกลับบ้าน สองในปากต้านเดิกด่วนตามทาง เว้ากันพางทั้งอุ้มลูกน้อย ตาเว็นค่อยแดดฮ้อนเหลืออด พากันทนมาถึงสาน้ำ อยู่กินใกล้ฮิมวัดสัพพัญญู นางบุญฟูให้ผัวอุ้มลูกได้บัด นางปาลูกลงอาบสีไคลอาบไวๆ ขึ้นมาบ่ซ้า อุ้มลูกหลายืนนิ่งท่าผัว ผัวค่อยลงสีไคลอาบน้ำเด้บาดเนี่ย จักกล่าวต้านถึงยักขินีบัดถึงขวบปีถืกเวรตักน้ำ พระบาทเจ้าองค์เวสสุวรรณ จึงบ่ทันวันนางออกลูก จำเพาะหน้าวันนั้นออกเวร มันหลิงเห็นฮีบมาบ่ซ้า จำเพาะหน้าขึ้นสู่เฮือนหลัง บ่เห็นสังถามคนซาวบ้าน มันปากต้านเสียงม่วนเสียงใส เสี่ยวข้อยไปที่ใดเด้เจ้าว่าซั่น เขาก็จึงเว้าบอกเหตุตามการ เพิ่นย้านมารยักษ์กินลูกน้อย ลาฝูงข่อยออกลูกเฮือนหลัง ยักษ์ได้ฟังด่วนตามโดยฮีบ มันเดินถีบทันอยู่ฮิมสระ นางผวาเห็นยักษ์มาใกล้ จำหน้าได้เอิ้นผัวอย่างแฮง ฮ้องเสียงแข็งยักษ์มาฮอดแล้ว นางกอดแก้ว ยืนยั้งบ่ไหว เพิ่นว่านางสีไวทนอยู่บ่ได้ ทั้งฮ้องไห้ปบแล่นคืนหลัง ฮ้องเสียงดังเว้ยเว้ย ยักษ์ฮ้าย ยักษ์ฮ้าย มันกำจ้ายเข้าวัดทั้งแฮงพี่น้องเอ๋ย ยักษ์ใจแข็งไล่ตามทั้งฟ้าว มาฮอดด้าวเขตวัดอาฮาม ยักษ์แล่นตามเทวดาห้ามไว้ ยักษ์จ่มใบ้ยืนท่าบ่หนีบัดนี้ นางสมศรีอุ้มลูกปบแล่น ถึงแก่นไท้ตนยอดศรัทธา กลางศาลาหมู่คนฟังเทศน์ ผู้วิเศษยังเทศน์สั่งสอน นางคนจรย้านยักษ์กินลูก เหตุมันผูกมาแล้วสองหน แล่นพาคนถึงองค์พระเจ้า มันจึงเว้าขอโผดกุมาร ขอให้ทานชีวิตเด็กน้อย ยักษ์ไล่ไขว่มันแล่นตามหลัง เว้าให้ฟังเสียงสั่นสายปากฟ้าว พระกล่าวต้านถึงที่อย่ากลัวว่าซั่น มาฮอดแล้วอย่ากลัว มาฮอดนี่ ให้หาตัวยักขินีมาพร้อมเบิ่งดู เพิ่นว่า พระก็จึงน้อมสองข้างสั่งสอน บอกกรรมเวรนี่หนหลังให้แจ้ง สองฮู้แล้วใจซื่นสมบาน สมาทานถือศีลห้าเด้บาด จำเพาะหน้าตนสัพพัญญู พระอีดูให้เขาเป็นเสี่ยวว่าเดีย พระน้อมเหนี่ยวสองข้างฮักกัน พระจอมทันนี่ส่งเขาเมือบ้าน สองบ่ค้านเพียรเลี้ยงซอยกัน พี่น้องเอ๋ย เวรนำทันเบิดลงเพียงนั้นละ เว้าสั้นๆ เห็นหอมทางกรรมเนาะ ไผกระทำฆ่าสัตว์เป็นบาป ตายละคาบเวียนแก้ตอบกัน อัศจรรย์เป็นเวรบ่แล้ว พระยอดแก้วตรัสให้จึงหาย ปริยายเนี่ยครับ จบลงเพียงนี้เนาะ เฮากล่าวซี้สอนลูกสอนหลานตามนิทานฆ่าสัตว์ โทษฮ้ายควรยักย้ายเพียรเว้นสู่คน บุญกุศลไผมันสร้างไว้ หากจักได้ไปสู่ผู้เดียวเจ้าเอ๋ย